ตรงนี้มีมีตู้อยู่
พี่พี่ผมมีผ้าบ้างนะพี่ ผมมีผ้าบ้างนะ
มีสสว่านที่เป้ต้องการ
How dare you enter my lair, scumbag?
ใครมาตายอยู่บ้านเราเนี่ย
Oh, just kidding. No reason to be afraid. No more than usual, that is.
ผมเข้าไม่ทันนะไปกันเลย
ยังเข้าไม่ได้เลย
This is Killbox, ladies and gentlemen. Let's see who lives and who gets horribly mutilated.
เออพี่พี่ตายอยู่ในกองไฟ
You've got fifteen minutes to show us how skillful you are.
แต่ไม่เป็นภาระ
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
อ้าวนายหลุดเหรอ
ของหมดปะน่ะใช่ไม่เก็บของหมดปะน่ะ
เข้ามาเลยใช่ป่ะ
กำลังเข้าผมหลุดอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวลากของ
เกียง
ฮะ
ผมได้ยินเสียงช็อต
เฮ้ย
คนขายบ้าน
ผมหักคอกลับบ้านเลยได้ไหมโหของเยอะว่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ไม่
นี่มันเลดอะ
ให้บางคนใช่ใช่ให้บางคนกลับมา
พี่นายขับรถได้ปะ
ไม่ได้ดิ
รถอยู่ไหนผมไม่เห็นว่ะ
ไม่มี skill เลย
ใช่สั่งลงเครื่องบิน
อ่าแล้วทองหยอดขับรถได้ป่ะ
หมดหมดหมดผมขับได้ผมขับได้
ผมไม่มี
ทองหยอดขับได้ใช่ปะ
รถไม่รู้อยู่ไหน
กล้าทองหยอดขับได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่วิ่งขับไปรถที่กำแพง
เอ๊ะโดนแล้ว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 
ใครโดนใครโดน
ลงเครื่องบินลงเครื่องบินลงเครื่องบินลงลงเครื่องบินลงเครื่องบินผมเห็นไฟฟ้าช็อตอยู่
เข้าลงเครื่องบินมันพลาดแล้วพี่เดี๋ยวเราไม่เข้าหรอก
เออบ้านบ้านเราล็อกเยอะตรงขั้นเลยทางเครื่องลงเครื่องบินเจอรถแล้วเจอรถแล้ว
เอาเกนเดตปลาใส่แม่งเลยหยอดหยอดหยอดระเบิดทำไมนะ
ทองหยอดต้องขับรถกลับบ้านนะ
ขับรถขับรถ
ได้ละได้ละ
ไม่ทองหยอดขับได้เดี๋ยวพี่กับก้าเดินหัวกลับกัน
เอ๊ะเราหักหัวไปช่วยเขาไหม
ได้
แพ็กอีกแล้ว
เออ
โอ้ยอยากเข้ากินได้โว้ยมันเข้าไม่ได้เลย
พี่เข้าทีหลังโทษทำไมพี่เข้า
บ้านกู
ตายตายเคนทำตูดตายทำตูดตายตัวนึง
ไอ้คันตูดเดี๋ยวมึง
อ่า
เหี้ย
เฮียปลาผ้าเลย
ทองหยอดครับไปพี่หน่อย
ทำติดที่บ้านก็สี
เดี๋ยวพี่แทงพี่เอง
เดี๋ยว
พี่แทงพี่เอง
แถวนี้ทำไมมันไม่
ครับครับพี่เลยครับพี่เลยพี่แทงเอง
บ้านก็สี
It's getting a bit boring.
พี่เกียร์มีตัวมีตัวอยู่ตรงนั้นพี่ตายแล้วนะตรงทุ่งอ่ะตรงทุ่งตรงทุ่งตรงทุ่งอ่าทิศ
เฮ้ยใครได้ถั่ว
เสียงที่ขับรถมาบ้านไม่ใช่ที่เราเหรอ
ตายแล้วเหรอ
ทองหยอดครับไปนี่พี่หน่อย
ผมยิงตายแล้วผมยิงตายแล้วผมยิงตายแล้วชุดเต็มมันวิ่งมา
ฮัลโหลฮัลโหลทองหยอด
พี่ครับ
อ่าครับไปนี่พี่หน่อย
ตูดมันกำลังงัดอยู่เว้ย
เป้
พี่
เราเราไปดูบ้านตรงแซดสี่ก่อนไหมว่ามีตัวจริงปะ
เหล็กสิบแปดซัวชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยใช้เอ็มยิงใช่ไหม
ใช่มันเป็นตัวยิงที่แป๊บหนึ่ง
โอโอยิงโอยิงตายไปตัวหนึ่งเกียร์ยิงไปตัวหนึ่ง
ของไข่อะของไข่
เอาของมัน
ลองลองเซตตัวที่ไขหน้าบ้านเราอะ
เน็ตสิบแปดโฟวา
อ่า
แต่คือว่าตีที่ยิงที่แป๊บหนึ่งเมื่อวานถึงตูดด้วย
ไอการอะไอการคันตูดอะน่าจะเป็นตัวไขปะ
นี่ไงชุดไขมัน
เก็บเก็บโยนเข้าไปในบ้านเลยครับ
แต่มึงรู้
ไม่ดิ
เก็บหมดแล้วพี่
ม่วงมหาการ หมดแปดกิโล
เดี๋ยวมึงรู้ซึก
พี่พี่โพดพี่โพดไอ้บ้านพี่โพดมีปืนพร้อมเล่นไหม
คนของการได้เก็บปืนไว้ในนั้น
คนดูส่วนใหญ่จะเป็นปืนเล็กนะเพราะว่าปืนใหญ่มันไม่มีไม่มีกระสุน
ปืนใหญ่ไม่มีอยู่แล้วพี่เกมนี้
โดนยิงก็ตายเป้สี่สิบ
อะไรนะพี่
โดนยิงก็ตาย
เขาพี่อัพอะไรมา เอสิบเจพี่
พี่เก็บ
เข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้
โอ้แหลก
นาซิโรน
ทำไมผมมองเป็นมุมเนี้ย จะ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 เปิดให้ดูทำไมผมมองเป็นมุมแอดอะ
ผมมองเดินนะพี่ปกติ
เดินท็อปสามแล้วด้วยมึง
ได้ผิดฝั่งแล้วมันเห็นเป็นประตูไม้ไงมันเลยจะเข้าทางนั้น
ใช่
มันเซตทางไหนเรารู้แล้วใช่ไหม
Is a standard we care for deeply in Tech One. Say the more the merrier. So let's make it a party.
เหมือนมันไปตามมา
ถึงหมดเลยเหรอ
หรือเมื่อกี้มอไซค์มัน
น่าจะใช่มอไซค์มันแหละแล้วมันมาเสิร์ฟแบตหมดด้วยพอดีนะ
อุ้ย
เข้าผิดฝั่งไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกรุงหมายมึงมาหลอกแต่พี่มันนอกไม่เคยหลอกเลยครับหนุ่มหน้าไฟไฟแต่ใจ
ร้องเพลงเสร็จ
เพื่ออะไรกันเพื่ออะไร
ไม่มาจากที่ไหนนะ
พี่ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ครับแต่พี่พี่แกะนะพี่โดนซัมบี้ติไอ้นี่
ถ้ามันถ้ามันคิดว่าจะมาเลทมันก็คงเอาของมาอยู่มั้ง
เอ้ามาแล้วเหรอ
กดผิด
มันอยู่ไหน
กลับมาแล้วเหรอ
มาไวเกิน
แล้วรถอ่ะ
มันตาย
รถอยู่นู่น
ใจร้อน
ไม่ร้อนหรอกพี่กลับมานั่นแหละเพราะเดี๋ยวบังเกอร์นั้นเสร็จก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว
แล้วใครขับรถ
ไอ้ทองมี skill
แล้วมีคนคุ้มกันไหมเนี่ย
ฮะ
มีคนคุ้มกันไหมเนี่ย
ไม่มี
ผมผม
ยิงโหดระดับโลก
ต้องต้องรอคนหลุด
โอ้ที่ผมมือมาเดียวเว้ย
อ้าว
ไปหมด
คุณพ่อเข้าไม่ได้ควรออก
ฮะมันจะเละนะ
มาถุงมือ
รอได้ไม่เป็นไร
ผมที่เป็นยูพีอันนี้
พี่โคยังไม่ได้อีกเหรอพี่ผมหลุด
ยังไม่ได้
เข้าได้สองรอบเลย
เหรอผมกดตอนฟาท่าเลอร์ยาวๆเลย
ผมออกไปแล้ว
พอแล้วเหรอ
Tech one or three. It's getting a bit.
นี่ไงสล็อตหกสิบเจ็ด
Have a bit of entertainment.
ผมยังขึ้นสล็อตเท่าไหร่อ่ะเออหกสิบ
ก็ต้องไปดูเราไป Discord
เข้ารัวๆเลยนะเอ้าเซิร์ฟเวอร์ full วัดหกสิบเจ็ดขึ้น
มา
full เลย
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครใครมา
โอ้โดนยิงโดน
อุ้ยอุ้ยกูช็อกอีกกูช็อก
ใจเย็นสื่อสารสื่อสารสื่อสารมีปากก็พูดกันก่อน
อ่า
ทางเดียวกับมัน
พาไปพี่หน่อย
อ๋อชื่อไม่เห็นนะชื่อไม่เห็นกันนะเมื่อกี้
ไม่เห็นครับ
เดี๋ยวต้อง
ตายไหมตายไหมกล้า
ตายไปแล้ว
เกือบเกือบเกือบเล่นสักทีสี่เลย
เปลี่ยนไม่ขึ้นไม่เป็นไร
ลียิงแขน
พันตุ
ได้ละ
เพราะว่ามาอีกแล้วโดนยิงแล้วหา
เข้าได้ยังบท
โดนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยประเด็น
ฟาท่าเลอร์เมื่อกี้นี้
เอ๊ะเรา stealth เข้า
พี่เผื่อๆมันกลับไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
มันเอาของไข่มาเท่าไหร่เอง
นิดเดียว
เซิร์ฟเวอร์ full ได้ไงวะ
เนี่ยของใครมันเป็นในกระเป๋าเนี่ย
มีไข่ควงแดงอยู่สองอัน
พี่โอเอามาพันให้ผมเลยพี่เอาเอามีเชี่ยมา
เออได้
พันเลยเดี๋ยวนี้นบัตรดาว
หมอไปหมอไป
เอายาก่อนเอายาก่อน
อันนี้นี่นี่นี่ผมเอาไว้แล้วพี่
ปืนปืนไม่มีวิ่งตัวเปล่าครับเนี่ย
ต้องทำบ้านติดปืนมาแล้ว
อ่า
พี่นายหักคอเชือกไป
ครับ ครับครับพี่พี่หน่อย
ช่วยใครช่วยใคร
ช่วยช่วยฝั่งนู้น
ทองทองทองครับไปดิให้พี่หน่อยซอมบี้พิน
ช่วยโอเวอร์พี่เคมพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่แทงซอมบี้เองครับเลย
อยู่นิ่งอย่านั่งจ้ะนะ
ลงคิวบ็อกสองคนเหรอ
ใช่พี่
ไหนกันทองหยอดอ่ะ
ใช่ครับ
So let's make it a party.
เฮ้ย คู่ขาวะ
เฮ้ย warp
แล้วที่เหลือได้หมดเลย
นี่อะไรโอ้ย
สิบสิบแล้ว
แซวมันหน่อยไหมพี่ไอ้คันตูดอะ
เอาเลยก็ได้เลยมาแค่นี้แหละครับ
ได้
หยอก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  มาแค่หยอกหยอก
ขอบขอบคุณของไขครับ
ได้ละ
พูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยเหมือนของมันเยอะมากอะเหมือนเราเป็น
ทิ้งเลยเอ้ยหมดยังวะ
ผมบอกไง
ของมาแค่นี้แหละครับ
ครบแล้วนี่หว่า
Get out while you
ผมนึกว่าจะได้เดือดกว่านี้
ไป
Get a gas mask.
เออพี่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 เก็บกระสุนให้หน่อย
อ่ะครับ
รถอยู่ทางทิศ เอส อี นะพี่ออกจากบังเกอร์มาวิ่งไป เอส อี
เอ้ยเราคราฟธนูยิงมันดีไหม
ไป
ผมไม่ได้เอาธนูมา
ครับไป
ไป
เราก็
เฮ้ยวาร์ปว่ะ
ใจเอนจิเนียร์เลยนะพี่
ไปยืนรอหน้ายืนรอหน้าประตูเลยข้างหลังพี่
ไปลงคิวบ็อกต่อดีกว่า
ออกเลยออกเลยออก